ใครโทรมา
มึงจะยืมเท่าไหร่ โอเค โอเค เดี๋ยวโอนให้นะ
ไอ้โต้ใครยืมตังค์มึงอีกแล้ววะ
เขาเห็นกูเพิ่งถอยรถมาใหม่อ่ะ เห็นกูมีตังค์มั้งเลยยืมกูไปทั่วเลย
ไม่เป็นไรมึง เดี๋ยวเขาก็คืนแหละ
เฮ้ย มาไงวะ
เดี๋ยวนี้มึงก็รวยแล้วนี่ ทำไมมึงยังกินมาม่าอยู่วะ
ก็เมื่อกี้เล่นเกมอยู่อ่ะ กินไปเพลินๆอ่ะ กินด้วยกันไหม
กูไม่กินหรอก ของไม่มีราคาพวกเนี้ย
เออ บัส วันนี้มึงมาหากูมีอะไรเหรอ
เออพอดีเงินกูหมุนไม่ทัน กูจะมายืมเงินกับมึงสัก5,000อ่ะ
มึงก็เห็นกูเพิ่งถอยรถมาใหม่อ่ะ กูก็ไม่มีตังค์ให้มึงยืมหรอก
มึงยังมีเงินไปถอยรถมาใหม่ แค่เงิน5,000มึงยังขี้เหนียวกับกูเลยเหรอวะ
รถที่กูซื้อมา กูแค่ผ่อนเอง กูยังค้างใจหลายงวดเลยอ่ะ
แค่นี้เอง ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่กูยืมมึงแล้วกูไม่คืนมึงสักหน่อย
กูไม่มีจริงๆว่ะ มึงลองไปยืมกับเพื่อนคนอื่นดูนะเผื่อจะได้อ่ะ
ไม่ให้ก็ไม่ให้ดิ ทำไมมึงต้องทำเป็นแกล้งโจรใส่กูด้วยวะ
เฮ้ยโต้เพื่อนสนิทมึงนะเว้ย มึงทำไมไม่ให้มันยืมตังค์วะ เดี๋ยวมันไปนินทามึงข้างนอกนะ มึงไม่กลัวเหรอ
ไอ้โต้งเงินแค่10,000เดียว มึงทวงเช้าทวงเย็น ไอ้สัตว์ กูรำคาญว่ะ เอาไปกูคืนให้มึง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
มึงจำไว้นะ การที่ไม่ให้เพื่อนยืมตังค์อ่ะ คือการปฏิเสธความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ดีที่สุดแล้ว คนบางคนอ่ะ ถ้ามึงให้มันยืมตังค์อ่ะ ก็เท่ากับมึงเสียเพื่อนคนนั้นไปแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน แดกขนม